ครับผมจะมาสอนวิธีการส่งสัญญาณ SRT ไปที่ ต่างประเทศหรือคนที่เขาต้องการรับสัญญาณภาพจากเรานะครับ เป็นการสตรีมมิ่งสัญญาณแบบหนึ่งที่ค่อนข้างจะเสถียรแล้วก็ได้ภาพที่ High Quality มากๆนะครับผม โดยใช้โปรแกรมที่มีชื่อว่า VMIX Pro ครับ อันดับแรกนะครับเราทำการ setting VMIX นะครับ SRT เนี่ยเราเลือกเป็น type listener นะครับเพราะเราต้องการส่งสัญญาณไปให้เขา ถ้าเป็น caller เนี่ยจะเป็นการรับสัญญาณจากคนอื่นนะฮะ ส่วน render นะครับผม rendezvous เนี่ยครับผม อันนี้ก็จะเป็นการส่งสัญญาณแบบที่ว่าเฉพาะเจาะจงไปหาใครคนใดคนหนึ่งนะฮะ เราต้องรู้เลข Public IP ของเขาเลขพอร์ตของเขาที่เขาเปิดไว้นะครับ ซึ่งจะค่อนข้างยากลำบากนะฮะ ให้เราใช้จะเป็น listener ซะเป็นส่วนใหญ่ ตั้งไว้ที่พอร์ต 20,000 นะฮะ จากนั้น bitrate เราตั้งไว้ที่ 6,000 นะครับ จากนั้นเราก็ enter นะครับ อันดับ 2 สิ่งที่ต้องทำเนี่ยก็คือการ forward port นะครับ เราเลือกมาที่ port forwarding port mapping นะฮะ นี่ผม forward ได้เสร็จแล้วครับ SRT 20,000 นะครับ นี่ จากนั้นเราก็ใส่ตัวของ IP ของเรานะครับ ซึ่งเป็น IP เครื่องนะฮะ นี่นะฮะ 1.1.42 ตั้งพอร์ตไว้ที่ 20,000 จากนั้นก็ apply ไปนะครับ อีกหนึ่งประเด็นครับก็คือเลข Public IP นะฮะ อันนี้ Public IP เราเป็น 49.49 นะฮะ แต่เลข Public IP private IP ของเรานะครับที่ออกเน็ตเนี่ย มันจะเป็น เลขชุดหนึ่งที่ไม่ตรงกัน เขาเรียกว่านี่นะครับ 10.70 ตรงเนี้ยนะฮะ เขาเรียกว่าเป็นการติด NAT นะฮะ เพราะว่าเลข IP มันหมดโลกแล้ว เขาเลยจะเปลี่ยน IP นะครับ ด้าน private ของเรากับด้าน Public IP ให้มันไม่ตรงกันเพื่อให้มันสามารถที่จะใช้เลขซ้ำกันได้นะครับ ก็จะมีปัญหาในการส่งสัญญาณนะ แต่เราจะมีวิธีแก้มาให้ด้วยนะฮะ ซึ่ง SERVER ผมจะส่งไปให้เนี่ยก็คือ SERVER ที่มีชื่อว่า CASR นะครับ อันนี้ตั้งไว้ที่ โตเกียวนะครับ ก็คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง เราก็เลือก SERVER ตึ๊ดๆเสร็จเรามากรอกนะครับ URL ของเรานะครับ ในที่เนี้ยก็ใช้เป็นเลขของ Public IP หรือว่าเป็น IP ที่เป็น DNS ก็ได้ เพื่อให้แบบว่าเวลา เราเตอร์แล้วเนี่ย เรามาจำ URL แทน ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนเลขทุกครั้งนะฮะ แล้วกรอกเป็น Public IP ลงไป แล้วพอร์ตที่เราต้องการจะยิงสัญญาณนะครับ จากนั้นก็เซฟ แต่ก่อนจะยิงสัญญาณนะครับ เราจะมาเจาะทะลุ NAT นะฮะ ด้วยโปรแกรมที่มีชื่อว่า NDI Bridge นะครับ ผมก็ใส่ไปพอร์ต 20,000 จากนั้นเช็คตัวของพอร์ตนะครับ ให้มันเขาติ๊กถูกแบบนี้นะครับ เมื่อติ๊กถูกแล้วเราก็มาที่ VMIX ครับ enable นะครับ ในการยิงสัญญาณ แล้วก็มาเช็คผลลัพธ์กันครับว่า เขาจะ connect ขึ้นภาพไหมฮะ ถ้ายิงออกก็จะขึ้นสีแดงแบบนี้นะฮะที่ VMIX ขอเช็ค นี่นะฮะ connect เข้ามาแล้วนะครับ ping time อยู่ที่200นะครับเพราะ SERVER ที่ญี่ปุ่น นี่ฮะ ภาพมาแล้วนะครับ จากนั้นเราก็สามารถจะ pull link นะครับไปแจกให้คนในประเทศปลายทางได้นะครับเขาจะรับสัญญาณใน ping 30 ก็จะเสถียร มากขึ้นนะครับหรือเราจะลอง test ด้วยการใส่โปรแกรม VLC ก็ได้ นะครับแล้วก็ลองเปิดดู แต่ถ้าไม่ติดนะครับอาจจะใช้เป็น OBS ก็ได้ เราก็จะลอง add สัญญาณเข้ามาดูนะฮะ นี่นะฮะ มาแล้วนะครับ สัญญาณที่ผม add เข้า OBS เข้ามา นะ ทีนี้ครับก็จะได้ ภาพ SRT ส่งไปให้ปลายทางแล้วครับ